ตัวนี้เป็นของ All New จัดเชฟ วันนี้ลูกค้ามาติดหลังคา แครี่บอย จี สาม ครับ เป็นทรง จี สาม เราต่อสายไฟให้ ใช้สายไฟของ แครี่บอย ของแท้ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นกั้นหน้าครับ ลูกค้าติดกั้นหน้าด้วย
เขาเรียกว่ากัน
ทำสีปูผ้าใหม่ครับ นี่ช่างประสบการณ์ สามสิบ ปีครับ
เออ
นี่
ทำติดติดกันเนาะ
ปูผ้าใหม่ครับ ผ้าสวย ปูใหม่หมด กุญแจระบบเซ็นทรัลล็อกครับ ตัวนี้ลูกค้า ติดฝา ฝาปิดกระบะมา เราถอดออกใส่หลังคา All New D-Max Cab จี สาม สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด